หุ้นที่ต่อท้ายชื่อด้วย F คืออะไร เดี๋ยววันนี้ดวงจะมาอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆกันนะคะ F foreign ก็คือหุ้นเอาไว้สำหรับให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาถือได้ เพียงแต่ว่าจุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันการเข้ามาครอบงำกิจการของชาวต่างชาตินะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้เข้ามาถือได้แล้วก็ถือเท่าไหร่ก็ได้ แต่จะไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าประชุมผู้ถือหุ้นด้วย แต่ว่าก็ยังได้รับสิทธิ์ในเรื่องของปันผลนะคะ แล้วก็พวก เพิ่มทุนอะไรต่างๆเนี่ย แต่ก็ข้อจำกัดก็มีเหมือนกันก็คือว่าถ้าเกิดจะได้รับสิทธิปันผลเนี่ยต้องเป็นสัญชาติของต่างชาตินะคะ ยกเว้นสัญชาติไทย อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อจำกัดหนึ่ง แต่ว่าการซื้อหุ้นในกระดานนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันจะวิ่งเร็วกว่าในราคากระดานปกตินะ เพียงแต่ว่ามันจะขาดสภาพคล่องเขาก็เลยไม่ค่อยนิยม ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามานิยมซื้อในกระดาน NVDR แทนค่ะ NVDR เนี่ยเวลาเข้าไปซื้อก็จะมีข้อดีกว่านิดนึงนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยก็ยังได้รับสิทธิปันผลเหมือนกัน ทีเนี้ยการเข้าไปซื้อหุ้นใน NVDR เนี่ยดวงก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วเนาะวิธีทำมีทั้ง Streaming แล้วก็มีทั้งแอป Finansia Hero จุดประสงค์ในการเข้าไปซื้อหุ้น NVDR เนี่ยก็เพื่อที่จะแยกทุนนะคะ ส่วนใหญ่นี่เท่าที่ดวงเห็นนะคะ คนไทยนี่แหละที่เข้าไปซื้อในกระดานพวกนี้ เขาเรียกว่าฝรั่งหัวดำนะคะ <laughs> คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อหุ้นใช่ไหมเราก็ซื้อในราคาล่างๆ แล้วทีเนี้ยพอหุ้นมันขึ้นไปเนี่ยเราก็แบบอยากจะเข้าไปเก็งกำไรหุ้นตัวเองที่ซื้อเนี่ยนะแต่ว่าไม่อยากจะเข้าไปถัวเฉลี่ยราคาต้นทุนเดิม ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่ต่ำเราก็เลยเลือกที่จะไปใช้กระดาน NVDR แทน ซึ่งพอเราไปซื้อหุ้นในกระดาน NVDR แล้วเนี่ยหุ้นที่ได้มาเนี่ยมันก็จะมีขีด R ต่อท้ายนะคะก็คล้ายๆกันค่ะ ถ้าเป็นหุ้นที่เราไปซื้อในกระดาน Foreign เนี่ยมันก็จะมีขีด F ต่อท้ายนั่นเอง เอาละค่ะ นี่ก็เป็นความหมายง่ายๆของหุ้นที่ต่อท้ายด้วยขีด R ขีด F นะคะ ถ้าเกิดเข้าใจแล้วสามารถพิมพ์เข้าใจ หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่วนนักลงทุนมือใหม่นะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากเริ่มต้นลงทุน แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นที่ไหนดีดวงขอแนะนำเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ฟรีกับโบรกเกอร์ Finansia Cyrus อนุมัติภายใน 8 นาทีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการเทรด อายุ 18 ปีก็สามารถเปิดพอร์ตได้แล้วนะคะ สนใจเปิดพอร์ตสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ